พาวซังเห็นรูปไหมคะ วันที่หนึ่ง เขาทำอะไรคะลูกคนแรก เวลาที่เขาอยากได้อะไรสักอย่างเขาต้องทำไงคะ
จ่ายเงินค่ะ
เออ จ่ายเงินยาวไปลูกคำสั้นกว่านี้ <laughs> คือหนูอยากได้เนี่ย คุณแม่ก็ให้เงินไปเพื่อทำไมคะ ลูกพระ
ซื้อ
เออซื้อต้องการคำนี้แหละ ซื้อเราเรียกคำว่าซื้อละ ซื้อ เวลาที่เราเล่นเล่นเล่นการ์ดเล่นการ์ดเกมอาจจะเป็นอูนุงอูโนเล่นไพ่เล่นอะไรเงี้ย อันนี้แบบว่าเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ได้มีการพนันใดๆนะคะ แบบอยากจะเล่นอยากจะเล่นอีกรอบหนึ่งภาษาบ้านๆเลยเขาจะเรียกว่าอะไรคะลูก อีกอะไร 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 จะชี้ว่าที่อะไร อีกอะไรคะ อีกริ้วรอยหรือเปล่า ไม่ใช่ อีกอะไร อยู่ที่เนี่ย เจชี้มาที่อะไรคะ เจเจมาชี้มาที่อะไรพอจัง เห็นไหมที่เจชี้ ชี้ ชี้ ชี้อะไรคะ
ปลาค่ะ
อาตา ซื้ออีกตา ซื้ออีกตาสิ ซื้ออีกตาสิ เราจำว่าวันที่หนึ่งเราซื้ออีกตาสิ เสียงอ่านมันก็คือซีอีตาจิ ไอ้ติกุดาไซซีตาจิ ได้ไหม เอาเสียงตามนะคะพาจังซีตาจิ
เซตาจิ
อ่า แต่เราอาจจะจำเป็นแบบไทยๆนิดนึงว่าซีตาสีซีตาสีไปก่อนนะคะ จะให้มีรูปแบบนี้ วันที่สอง เฮ้ย คน คนด้านเสื้อม่วงเนี่ย เสื้อม่วงเนี่ย หัวเขาเป็นยังไงลูก หัวเขาแบบ หัวเขาเป็นยังไง เวลาที่ลมพัดแรงๆ ผมมันจะเป็นยังไง ผมมันจะเป็นยังไงคะ <laughs> เซเซต้องแบบว่า เล่นประกอบให้แบบเหมือนจริง ผมเป็นยังไงตอนนี้ผมเซเป็นยังไง ผมเป็นเซเป็นยังไง หนูจะใช้คำว่าอะไรดี เซกำลังจะแบบว่าลุ้นระทึกว่าหนูจะใช้คำว่าอะไรดี <laughs> ผมเป็นเซเป็นยังไงแล้วตอนนี้
พันค่ะ
ผมคัน <laughs> ผมคัน ไม่สิ ผมมันเป็นยังไงแบบว่า ผมที่มันแบบว่าไม่ได้ไม่ได้หวีอะ ผมมันเป็นยังไง
ยุ่งค่ะ
เอ้ย เกือบถูกแล้ว เกือบว่าแล้วต้องคำว่ายุ่งต้องมา <laughs> ถ้าไม่ใช่ยุ่งล่ะ ผมมันเป็นยังไง แบบว่า มันชี้แล้วมันทำไมด้วย ชี้แล้วทำไมด้วย เขาเรียกผมมันเป็นยังไงชี้ชี้ฟู
ฟูค่ะ
ต้องคำนี้แหละค่ะ ต้องการ ต้องการคำว่าฟู ฟู แล้วคนอีกข้างๆ คนที่ชมพูเนี่ย ทำท่าแบบ เฮ้ย เฮ้ยอะ แบบว่าเวลาที่แข่งขันอะไรสักอย่าง เราจะบอกแบบโค้ชว่า พร้อมแล้ว ไม่ใช่ เราจะพูดว่าอะไรคะ ฮึบ ฮึบ <laughs> พูดว่าฮึบ ฮึบหรือเปล่า เวลาที่เราจะแบบให้กำลังใจตัวเองว่า อย่ายอมแพ้นะ เราต้องบอกอะไร บอกกับตัวเองว่าอะไร สองพยางค์ <laughs> อย่าแพ้เขานะ ก็คือบอกเขาว่าอะไรคะลูก
สู้ๆค่ะ
สู้สู้เก่งมากจะต้องการสู้คำเดียวนะคะ ฟู สู้ค่ะ ฟู สู้ค่ะ ภาษาญี่ปุ่นวันที่สองนะคะ ออกเสียงว่าฟุสกะให้ติกระใส่ฟุสกะได้ยินไหมพาวจัง อีกรอบหนึ่งนะคะฟุสกะ
ฟุสกะ
อ่า แล้วก็จะเป็นแบบโคนผมฟูแล้วก็สู้ค่ะ ฟุสกะ ฟุสกะ ต่อไปวันที่สามนะคะ อันนี้ตรงตัวเลย การที่เราจะได้กินน้ำผลไม้หลาย ๆ อย่างรวมกัน มันเป็นแบบการทำไมกันคะ เป็นการอะไรกัน เขาเอามารวมกันหลาย ๆ อย่าง เขาเรียกว่าอะไรในภาษาอังกฤษ เรียกว่าอะไรคะพ่อจ้าง
อื
blend
ม
เอามารวมอะไรคะ เอามารวมในภาษาอังกฤษ เป็นการทำไม ได้ไหม
อืมไม่ได้ค่ะ
อ่า ไม่เป็นไรค่ะ mix ค่ะ mix คล้ายๆมิสึเลย มิสึแต่อันนี้เป็น mix ค่ะ ภาษาญี่ปุ่นก็ออกเสียงเป็น mix ค่ะ ให้ติ๊กใส่ mix ค่ะ
นิกะ
อ่า มิค่ะ มิค่ะ ต่อไปวันที่สี่ ผู้หญิงคนนี้ยกแขน แล้วเขายกอะไรด้วย ยกแขนกับยก
ขา
อ่า ยกขา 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 ภาษาญี่ปุ่นวันที่สี่คือ ยกขา ให้ติ๊กใส่ยกค่ะ
ยกค่ะ
อ่า ยกค่ะ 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 คือวันที่สี่นะคะ ยกค่ะ ต่อไปวันที่ห้า มาอีกแล้วค่ะ สู้ค่ะ แต่ใครสู้คะ ตัวนี้ คราวนี้ใครสู้ ใครสู้เอ่ย ตัวอะไรอยู่ตรงกลางเสื้อคะลูกเออ
อีค่ะ
อี อีซื่อค่ะ อีซึ่งอยากจะเอาเอารูปเป็นผู้หญิง แต่ก็แบบมันก็จะรุนแรงไปนิดนึงก็เป็นอี คุณคุณอีซังนะ เป็นคนเป็นคนเกาหลีนะคะ ไม่ได้ว่าใครๆนะ อีซื่อค่ะ ภาษาญี่ปุ่นวันที่ห้าออกเสียงเป็นอิสค่ะ ให้ติ๊กใส่อิสค่ะ
อิสค่ะ
เก่งมาก อ้าว ต่อไปวันที่หก กีฬาประเภทนี้เรียกว่าอะไรคะ
มวยค่ะ
มวย เออ หนูตอบมาแบบพาวจาเป็นคนพูดเพราะดีมากค่ะ วันที่หกมวยค่ะ <laughs> แต่ภาษาญี่ปุ่นไม่ออกมวยนะ แล้วเอาจะออกเป็นมุยนะคะ ไอ้ตึกระไซวันที่หกมุยค่ะ
มุยค่ะ
อ่า มุยค่ะ พอเห็นรูปมวยหนูไม่ต้องมวยก็ได้แต่หนูจำว่าเออมันมันจะคล้ายๆมวยแต่เป็นมุยค่ะ ต่อไปผงซักฟอก silver อะไรลูก silver เห็นคำข้างหลังไหม
นาโนค่ะ
เออ นาโนค่ะ หนูพูดเพราะอีกแล้วถูกต้องค่ะ นาโนค่ะ ก็คือวันที่เจ็ดอีกติ๊กนะใส่นาโนค่ะ
นาโนค่ะ
เก่งมาก อ่า กีฬาไม่ใช่กีฬาสิ เป็นการออกกำลังกายประเภทนี้ เขาเรียกว่าอะไรคะ
โยคะ
โยคะ เก่งมาก ลูกหนูพูดเพราะอีกแล้วนะคะ โยคะ วันที่แปดเป็นโยคะ อีกติ๊กนะใส่โยคะ
โยคะ
อ่า โยคะ วันที่เก้า วันที่เก้า อันนี้เรียกว่าอะไรลูก ที่ชงร้อนๆคล้ายๆช็อกโกแลตร้อน แต่ว่ามันจะเรียกอย่างหนึ่งว่า อะไรเนี่ยภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษเลยตามนี้เลย เรียกว่าอะไรคะลูก ช็อกโกแลต <laughs> ไม่ใช่ เรียกว่าอะไร ช็อกโกแลตมีเสียงอ่าน
เอ่อ
เวลาเราสั่งแบบเมนูที่มันเป็นแบบว่า
โกโก้
รสหวานอ่ะโกโก้เก่งมากเลยจะต้องการคำนี้โกโก้ ภาษาอังกฤษคำนี้เขาไม่เอาอ่ะโกโก้
ไม่ค่ะ
ภาษาอังกฤษลูกแคบถูกแล้ว มีคำว่าค่ะ
โนค่ะ
อ่าเก่งมากโกโก้โนค่ะ วันที่เก้าเราจะไม่ทานโกโก้นะคะ เราจะจำเป็นว่าวันที่เก้าออกเสียงเป็นโกโก้โนค่ะ ให้เตี้ยใส่โกโก้โนค่ะ
โกโคโนค่ะ
อ่าสุดท้ายค่ะ วันนี้ง่ายมากเลย กริ๊งกริ๊งอะไรลูก เขาทำอะไรอยู่
โทค่ะ
อ้ายเก่งมาก วันที่สิบก็โทรค่ะ ให้ติ๊กก็ใส่โทรค่ะ
โทค่ะ
โอเค อ่ะ เราได้สิบวันแล้ว เซนเซขออีกรอบหนึ่ง ไม่รู้พาวจังจะจำรูปที่เป็น keyword ได้ไหมนะคะ อ่ะ วันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งอยากได้ ต้องทำยังไง อยากได้ต้องทำยังไง ร้อง ไม่ใช่ค่ะ อยากได้ต้อง ต้องจ่าย ไม่ใช่ค่ะ ต้องทำยังไงลูก 覚えてますかจำได้ไหมเอ่ย วันที่หนึ่ง มีสอง keyword คือ อะไรคะ 覚えてますかจำได้ไหมเซนเซใบ้ให้ ภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าไงนะลูก
ซึยตาสิ
เออ เราออกแบบให้เป็นญี่ปุ่นนิดนึง เป็นซุยตาจิ อีกติ๊กใส่มวยไก่ซุยตาจิ
ซุยตา ซุยตาจิ
เก่งมาก คราวนี้ค่ะ เราไม่มี keyword ให้ซิ ใครกับใครสองคน สามพยางค์ลูกไก่
ฟูสุค่ะ
เก่งมาก ฟูซุค่ะ ภาษาญี่ปุ่นออกแบบญี่ปุ่น ฟูซุค่ะ วันที่สามลูก สอง สองพยางค์
มิกซ์ค่ะ
มิค่ะ วันที่สี่ลูก เขาทำอะไรคะจะไม่ไม่สามารถยกข้างล่าง
ยกค่ะ
ยกค่ะ เออ ไม่ต้อง เราไม่ต้องออกเสียงยาวเป็นยกขานะคะ <laughs> ไม่ต้อง ไม่ต้อง ภาษาญี่ปุ่นก็เป็นยกขาธรรมดา วันที่ห้าลูก ใครอ่ะ ผู้ชายคนนี้ชื่ออะไร คนเกาหลีคนนี้ชื่อ
อิสกะ
อิสค่ะ เก่งมาก อ่า วันที่หกค่ะ กีฬาประเภทนี้
มุยกะ
มุยค่ะ สุบาราชิ วันที่เจ็ด
นาโนกะ
นาโนค่ะ ให้อีเดสเนวันที่แปด
โยค่ะ
โยค่ะ วันที่เก้าค่ะลูก วันที่เก้างดกินโกโก้นะคะ
โกโคโนกะ
วันที่เก้าโคโคโนค่ะ แล้วก็สุดท้ายจะกลับบ้านแล้วค่ะ
โทค่ะ
โทค่ะ โอเค ทีนี้เราได้สิบวันไปแล้ว แต่ทีนี้ในหนึ่งเดือนไม่ได้มีแค่สิบวันนะสิ มีวันที่สิบเอ็ด สิบสอง สาม สี่ ห้า หก เราใช้ตัวเลขปกติเลยลูก สิบเอ็ดก็เป็นจูอะไรคะ จู สิบเอ็ดจูบวกด้วยอะไรเลขหนึ่ง จูอะไรคะพาวจังได้ไหม อันจะยกตัวอย่างเนาะ เมื่อกี้เมื่อกี้เราออกหนึ่งถึงสิบไปแล้วแต่พอเป็นสิบเอ็ดเนี่ยเราไม่โทอิจิแล้วนะลูกเราไม่ต้องเอาโทมานะเราจะเป็นเลขสิบกับหนึ่งเป็นจูอะไรลูก จู จูอะไรคะไม่จูซุยทาจินะไม่จูซุยทาจินะจูอะไรคะเลขหนึ่งปกติเลยจู ได้ไหม มันก็จะลิ้นพันกันนิดนึงจูอะไรลูกจู
จูอิจิ
จูอิจิ
นิจิ
เก่งมากถ้า ถ้าถัดจากหลังเลขสิบเนี่ย เราจะใช้เป็นตัวเลขแล้วตามด้วยคำว่านิจิเลยอย่างเช่นวันนี้วันที่สิบสามก็จะเป็น จูอะไรคะ เลขสามจู จูอะไรเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกเลขสามได้ไหม เคียววะ นั่นนิจิเดสกะซิเจถามว่าวันนี้วันอะไรคะหรือวันที่เท่าไหร่เคียววะนั่นนิจิเดสกะหนูตอบว่าอะไรคะ ได้ไหมเอ่ย
จูซันนิจิ
เก่งมากจือซังนิจิทีนี้ดอกจันนิดนึงค่ะมันจะมีอีกสามตัวเลขที่เจไม่ได้ขึ้นกระดานให้นะคะก็คือเลขสิบสี่ยี่สิบแล้วก็ยี่สิบสี่ซึ่งเราจะไม่ใช้นิจิเพราะว่าอะไรเพราะว่าเลขสี่นะคะเราจะใช้เหมือนกับเลขสี่จำได้ไหมเลขสี่ยกแขนแล้วก็ต้องยกอะไรด้วย ยกแขนแล้วก็มียกอะไรคะ ยกแขนกับยกอะไร ข้างล่างยกแขนแล้วก็ยกยกขายกขาฉะนั้นวันที่ลงท้ายด้วยเลขสี่เนี่ยจะเป็นยกขาแต่ทีนี้มันมีเลขหนึ่งมาข้างหน้าต้องเป็นจูอะไรลูก
ยกค่ะ
จู จูกับเลขสี่จูอะไรคะ
จูยง
ไม่จูโยงค่ะจูเมื่อกี้ที่หนูพูดเลย
จูโย
จูยกค่ะนะคะลูกสิบสี่จูยกค่ะแล้วถ้าเป็นยี่สิบสี่ล่ะเติมเลขสองไปข้างหน้าเป็น อะไรคะลูก ยี่สิบสี่เป็น
นิ จูโยค่ะ
เก่งมากนิจูยกค่ะคือเราเราจะแบบนินิจูโยงนิจิ ก็อาจจะมีคนพูดแต่นะคะแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้เป็นจูยกค่ะกับนิจูยกค่ะส่วนตัวนี้ที่จะยังไม่ได้พูดถึงวันที่ยี่สิบนะคะ ยี่สิบ ใช้เป็นคำว่าฮะซึขะนะคะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพาทบทวนอีกทีครั้งหน้าแล้วกันเนาะ วันนี้นะคะพาวจังเก่งมากเลยจำตัวเลขทั้งหมดสิบวันได้แล้ว แบบไม่มีคำใบ้พอจำได้ไหมขออีกสักรอบหนึ่งสิคะเซไม่มีคำใบ้ให้ วันแรกจำได้ไหม ซื้ออะไรนะ ซื้อ ซื้ออะไรลูก อยากจะเล่นอีกรอบหนึ่งซื้อ
ซื้ออีกตาสิ
ซื้ออีกตาสิขอแบบสีญี่ปุ่นสิคะซีตาจิ
ついたち。
วันที่สอง วันที่สอง วันที่สองเป็นไง คนนี้เป็นยังไง หัวเป็นยังไง
ふつか。
ฟูซึขะ วันที่สาม วันที่สาม
みっか。
วันที่สี่ วันที่สี่
よっか。
ยกค่ะ วันที่ห้า ผู้ชายเกาหลีคนนั้นชื่ออะไร วันที่ห้า
いつか。
เอาวันที่หก วันที่หก
もいか。
มุยค่ะ วันที่เจ็ดผงซักฟอก ผงซักฟอก
なのか。
วันที่แปด หายใจเข้าหายใจออก ยกแขนขึ้น ยกแขนขึ้น กีฬา ไม่ใช่กีฬาสิ
โยค่ะ
โยคะ วันที่เก้าต้องงดของชิ้นนี้ ห้ามกินนะ
โกโกโนกะ
แล้วสุดท้ายวันที่สิบค่ะ
โชค่ะ
เก่งมาก หนูก็จะเอาไปฝันเลยค่ะ วันที่หนึ่งถึงสิบค่ะ วันนี้พาวจังพูดกับเจพอมากเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าวันที่ที่เป็นวันที่ยกเว้นเนี่ย มันจะใช้เป็นคำว่าขะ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 หมดเลยนะคะ โอเค วันนี้น่ารักมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนต่อกันครั้งหน้าแล้ว